อาการมันแย่แล้วมึงอดทนไว้นะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
กูจะพามึงกลับกองค่ายไปหาไปหาหมอก่อนไป
ไปอะ ไป
ไปเร็ว
กลับ
ไปเว้ย
ไป
ค่ายนะ
อย่า
ไปรักษาตัวก่อนไป
อย่า อย่าผมไปเป็นตัวถ่วงเลย
ไอ้ดุน ทำไมวะเพื่อน
ใจเย็น
ไปสิวะ
มึงต้องรอด
เราจะได้กลับมาแก้แค้นมันเนี่ยเพื่อน
เราต้องกลับบ้านด้วยกันไป
ไอ้พวกพยัคฆราช
เฮ้ย
พยัคฆราชไอ้แคว้นมคธ
พี่คะนะ
ยักษ์ราช
ข้าพระองค์ แม่ทัพ
พี่ดาว
ท่านต้องสัญญากับผม
อดทนไว้ก่อนนะมึงต้องรอด
พี่เป็นอะไรนะ
ถ้าหลังจากนี้มันจะมีการสูญเสีย ขอให้มันเป็นครั้งสุดท้าย แล้วท่าน ต้องพาคนทั้งกองพัน แล้วคนทั้งชัยปุระ ให้รอด ให้ปลอดภัยทุกผู้ทุกนาย
มึงอย่าพูดแบบนั้นสิว่ามึงต้องรอดด้วย
ไปกลับไปด้วยกัน
เออกูสัญญา
กลับไปด้วยกัน
อดทนไว้ก่อนเข้มแข็งไว้
ไปด้วยกันเพื่อน
ไปสิวะ
พี่ดาวพี่เป็นอะไรนะ
ต่างประเทศนี่นะเพื่อน ใช่เพื่อน
กลับด้วยกัน
อย่าให้เราเป็นทาสใคร เราต้องชนะไปด้วยกันสิไว้ดุน อดทนนะเพื่อนนะ
ไป
ไปเถอะ
กลับบ้านเรา
ไป กลับด้วยกันนะ
ไปรักษาตัวเพื่อน
อย่า
พี่ไป
ประคองร่างมันไปก่อนไปไปอดทนไว้
ไปเว้ย มึงแข็งใจหน่อย
กลับบ้านเรา
ไป
ไปนิดเดียวเอง
แล้วพี่
เชื่อกู
ไปลุก
ไป
ไปลูก
ไอ้ดุน
ไปนั่นดี
นิดเดียวเองเพื่อนลุกสิวะ
เพื่อน
พี่ดาว
ไป
พี่ดาว
ไอ้ดุนไอ้ดำ
พี่ดาว
ไอ้ดุน
คนสุดท้าย
ไอ้ดุน
พี่ดา ว พี่ดา
ไอ้ดุน
ว
ไอ้ดุลไอ้ดำ
พี่ดาว
เพื่อน
ทน
พี่ดาวแกตื่นมาก่อน
พิษบาดแผลไม่ไหว ขาดใจตายพร้อมกัน
แกตื่นมาก่อนแกจะเป็นอะไรนะแกตื่นมาก่อน
ด เพื่อน
พี่ดาว
กูสัญญา มึงสองคนจะไม่ตายฟรี กูสัญญา
พี่ดาว
วายุน
พี่เปรียบเหมือนญาติสนิท
ดุน เพื่อน
ที่ใกล้ ชิดเรียกใช้ พี่เปรียบเสมือนพี่ชาย ที่มีน้ำใจ สร้างสรรค์ พี่ดาว
ยอมตาย ไม่ขายชาติ
ใจก่อนพี่
ไม่ตกเป็นทาสเงินตรา ไอ้พวกมาคด ใจหมา ที่พวกมันมา ทำหัน เอ็งเปรียบเสมือน
จะเป็นไงดีขึ้นไป
เพื่อนแท้ กันมา
ก่อน
เมื่อแต่ ร่วมทาง ไม่หนีหายไก ห่าง มีทุกข์รวมทางบากบั่น
พี่ดำ
ตั้งแต่กำเนิด เกิดเป็นกาย ไม่เคยแค้นใครสักคน เพื่อนต้องเป็นผี ส่งผล รวมทุกข์ ตัวตนไม่ต้าน
จ้า นรี
ไอ้ด้วย
ฝากศพไอ้ดุนไอ้ดำ
จะแก้แค้นให้มึง
กลับกองค่ายแล้วก่อน
ฉันสัญญา
โชคดี
ที่จะแก้แค้นให้กับแกทั้งสองคนนี้ได้ พี่ฝากด้วยนะนารี ดูแลตัวเองด้วยนะ
เฮ้ยพวกผู้ชาย แห่งชัยปุระ วันนี้กูจะ ไม่กลัว จะไล่ล่า ตามหาตัว แล้วจะ ตัดหัวประหาร หัวมันต้องมอบไร้ข้อแม้ จะตาม ไปแก้แค้นมันไปวะ
ไป